มิวกี้หลานยาย อะไรจ๊ะยาย หลานอยู่บ้านคนเดียวสัก2-3 วันได้ไหมจ๊ะ ยายจะไปไหนเหรอจ๊ะ ยายเล็กเสียชีวิตแล้วนะสิ ยายต้องไปงานศพเขาที่อยู่จังหวัดขอนแก่นน่ะ น่าสงสารจังเลยจ้ะยาย ว่าแต่ทำไมยายเล็กถึงเสียชีวิตจ๊ะ อุบัติเหตุรถชนน่ะ คนแก่ก็แบบนี้แหละหลานเอ้ย สายตาไม่ค่อยดี เดินข้ามถนนไม่ทันระวัง ก็เลยโดนรถชนเสียชีวิตคาที่เลยนะสิ โห ยิ่งฟังก็ยิ่งน่าสงสาร ว่าแต่หนูอยู่บ้านคนเดียวได้ไหม หนูกลัวหรือเปล่า กลัวจะยาย แต่ยายไม่ต้องเป็นห่วงนะ หนูอยู่คนเดียวได้ ดีมากจ้ะหลาน แต่ว่าหลานต้องจำคำยายไว้นะ อยู่บ้านคนเดียว ถ้าได้ยินเสียงคนเรียกตอนกลางคืน ห้ามขานรับโดยเด็ดขาด ทำไมเหรอจ๊ะยาย เพราะมันเป็นการเชื้อเชิญดวงวิญญาณชั่วร้ายเข้ามาในบ้านของเรานะสิ มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอจ๊ะยาย มันฟังดูน่าเหลือเชื่อมากเลย มีสิจ๊ะหลาน มันเป็นความเชื่อโบราณที่เขาเล่าต่อๆกันมา แม้ว่าหลานจะไม่ค่อยเชื่อ ยายก็ไม่อยากให้หลานลบหลู่นะ ฟังหูไว้หูจะดีกว่า จำไว้นะ ไม่ว่าใครเรียกก็ห้ามขานรับเด็ดขาด จ้ายายอ้ออย่าลืมปิดประตูหน้าต่างให้สนิทด้วยล่ะ เดี๋ยวยายไปก่อนนะจ๊ะหลาน จ้ายายไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะจ๊ะ ปกติเรานอนกับยายตลอด แต่ว่าวันนี้ต้องนอนคนเดียว เราก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไร ยายไปแค่2-3 วันเอง เดี๋ยวยายก็กลับ นี่ก็ดึกแล้ว ถ้าอย่างนั้นเรารีบนอนดีกว่า
มิวกี้ มิวกี้ มิวกี้
ฮะ เสียงใครเรียกเราอะ
มิวกี้ มิวกี้
เรียกไม่หยุดเลย เราจะทำยังไงดี ยายของเราบอกว่าถ้าได้ยินเสียงคนเรียกตอนกลางคืน ห้ามขานรับเด็ดขาด
มิวกี้ นี่ยายเอง อนุญาตให้ยายเข้าไปในบ้านหน่อยได้ไหมจ๊ะ
นั่นยายเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะหลานรัก ให้ยายเข้าไปในบ้านหน่อยได้ไหมจ๊ะมิวกี้
จ้ายายเข้ามาได้เลย นางเด็กโง่ แค่แกขานรับให้ข้าเข้าไปในบ้าน ข้าก็สิงร่างของเจ้าได้สำเร็จ <laughs> มิวกี้ยายกลับมาแล้วจ้ะหลาน จ้า ไปช่วยงานศพเขาแต่ละวันเนี่ยช่างวุ่นวายจริงๆ เหนื่อยก็เหนื่อยไม่ได้นอนตั้งหลายวัน แล้วช่วงที่ยายไม่อยู่บ้านเนี่ยหลานเป็นยังไงบ้างจ๊ะ ทุกอย่างโอเคหรือเปล่า จ้า ทำไมเอาแต่ก้มหน้าละหลาน เงยหน้าขึ้นมาคุยกับยายดีๆสิ หนูขอตัวไปนอนก่อนนะจ๊ะยาย ทำไมมิวกี้ดูแปลกๆนะ ปกติหลานของเราเป็นคนสดใสร่าเริงจะตาย แต่ทำไมตอนนี้ดูหม่นหมองจังเลย มิวกี้ทำอะไรอยู่จ๊ะหลาน ยายขอเข้าไปหน่อยได้ไหม ไม่ได้จ้ะ หนูอยากอยู่คนเดียว ขอยายเข้าไปหน่อยนิดนึงนะ ยายอยากคุยกับหลาน ตั้งแต่ยายกลับมาจากงานศพ เราคุยกันไม่ถึง10ประโยคเลย ยายอย่ามายุ่งกับหนู หนูไม่มีอะไรจะคุยกับยายนะหลานนะ ให้ยายคุยด้วยหน่อย หลานเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องข้าวน้ำไม่กินแบบเนี้ย ยายเป็นห่วงนะรู้ไหม บอกว่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งไง ทำไมแกถึงพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยฮะ ฟังภาษาคนไม่ออกหรือไงนางแก ตายแล้วมิวกี้กลายเป็นเด็กก้าวร้าวแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย เหมือนไม่ใช่มิวกี้เลย อีกอย่างวันๆเอาแต่ขังตัวเองอยู่ในห้องมืดๆ ไม่ยอมออกไปรับแสงแดดยามเช้าเลย เราจะทำยังไงกับหลานคนนี้ดีเนี่ย กลุ้มใจจริงๆเลย มิวกี้ยายทำข้าวต้มไว้ให้หนูกินนะ ออกมากินสักหน่อยสิจ๊ะหลาน หนูไม่หิว แล้วหลานจะกินอะไรล่ะ ยายจะได้ทำไว้ให้ ไม่หิวอะไรทั้งนั้นไม่ต้องมายุ่ง ยายซื้อไก่สดกับหมูดิบมาไว้แช่อยู่ในตู้เย็น ถ้าหิวหลานก็ไปทำอะไรกินได้เลยนะจ๊ะ หมูสดสดไก่ดิบๆเหรอ ว้าว ของสดๆในตู้เย็นเต็มไปหมดเลย สิ่งนี้แหละที่เราอยากจะกิน นั่นใครอะมิวกี้ ข้าไม่ใช่หลานเอง มิวกี้ นั่นหลานทำไมถึงกินหมูดิบไก่ดิบแบบนี้เนี่ย ตอนนี้ร่างของหลานเองถูกข้าควบคุมไว้แล้ว แกเป็นผีที่มาสิงหลานของฉันเหรอเนี่ย รู้ตัวตอนนี้ก็สายไปเสียแล้ว วันนี้เป็นวันตายของแก เฮ้ มิวกี้เรียกแม่สิลูก เรียกหน่อยนะลูกนะ แม่ แม่มีตุ๊กตาให้หนูด้วยนะลูก เอาไหมเอาไหม อยู่บ้านหรือเปล่า อยู่มีอะไรหรือเปล่า ฉันทำข้าวต้มเด็กไว้ซะเยอะเลย เลยแบ่งมาให้ ขอบใจมากเลยนะ เดี๋ยวเธอเอาวางไว้ตรงนั้นก่อนละกัน เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมหน้าตาดูเครียดๆจังเลยอ่ะ ก็ลูกของฉันนะสิ ไม่ยอมพูดสักที ฉันละกุ้มใจ แต่ว่าลูกของเธอก็อายุพอๆกับลูกของฉันนี่นา เขาเริ่มพูดหรือยังอ่ะ โอ้ยลูกของฉันเนี่ยพูดเก่งมาก พูดไม่ยอมหยุดเลย เรียกพ่อเรียกแม่ทั้งวัน ฉันและอยากจะหาวิธีให้มันหยุดพูดบ้าง เด็กวัยเนี้ยก็ปล่อยให้เขาพูดไปเถอะ ถ้าเขาไม่ยอมพูดเหมือนลูกของฉันเนี่ยสิแปลก อย่าคิดมากเลย เด็กแต่ละคนพัฒนาการแตกต่างกัน ถ้าไม่สบายใจแกก็ไปปรึกษาหมอซะ ขอบใจนะสำหรับคำแนะนำ มิวกี้พูดหน่อยสิลูก ไหนหนูลองเรียกแม่สิ แม่ ดูปากแม่นะลูก แม่ พูดสิลูก ทำไมหนูไม่ยอมพูดอีก ถ้าไม่พูดแม่จะตีแล้วนะ มีอะไร เอ็งไปดุลูกทำไมเนี่ย ก็ลูกของฉันไม่ยอมพูดสักทีนะสิแม่ ฉันเครียดจะแย่อยู่แล้ว ลูกของเพื่อนฉันอายุเท่ามิวกี้เลย พูดทั้งวี่ทั้งวันไม่ยอมหยุด ฉันอยากให้มิวกี้พูดเก่งเหมือนลูกคนอื่นเขา ฉันเครียดจนไม่รู้จะทำยังไงดีอะแม่ งั้นลองวิธีนี้ดีไหม มันเป็นความเชื่อโบราณ แต่ว่ามันอาจจะได้ผลก็ได้นะ วิธีอะไรเหรอแม่ ถ้าเด็กคนไหนพูดช้าหรือไม่ยอมพูด ให้เอากบหรือเขียดมาตบปากเด็ก หรือให้เด็กอมกบเอาไว้ในปาก โบราณเชื่อว่าถ้าทำแล้วเด็กจะพูดได้และก็พูดเก่งด้วยนะ มันจะดีจริงเหรอแม่ ดีหรือเปล่าข้าก็ไม่รู้ แต่ข้าบอกเอาไว้เผื่อเป็นทางเลือก เองจะทำตามความเชื่อหรือไม่ทำก็แล้วแต่เอง เพราะว่าเองเป็นแม่ เองเลือกเอาแล้วกัน ก็ได้ฉันจะลองดู ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปหาจับกบก่อนนะแม่ กบอยู่ไหนนะ นั่นไงเจอแล้ว นี่แน่ หวังว่าวิธีนี้ลูกของฉันจะยอมพูดนะ มิวกี้ลูก หนูเห็นไหมว่านี่คือตัวอะไร พูดออกมาเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่พูดแม่เอากบตบปากจริงๆด้วย แม่เอากบตบปากแล้วนะ นี่แน่แหว แหว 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 อมกบไว้ในปากด้วยนะลูก หนูจะได้พูดเก่งๆ แม่จ๋า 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 ในที่สุดลูกของฉันก็ยอมพูดสักทีโล่งอกไปทีนึกว่าลูกตัวเองจะเป็นใบ้